ทำมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสี่ห้าสิบปีได้แล้วมั้งประมาณนี้แหละไม่ค่อยได้นับ
สี่ห้า โอ้ อันนี้หนังหนังร่อนๆขึ้นมาครับร่อนๆขึ้นมาร่อนๆขึ้นมาเดือดเดือดอย่างนั้นเลยนะต้องเดือดเดือดอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวแล้วหนังมันจะตึง
โอ้ยหนังตึงครับใครอยากหนังตึงไหมนี่
แล้วก็เอาไปผึ่งแดดสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
แล้วก็ อันนี้หนังตึงเลยนะฮะ
หนังตึง
เอาลงเลยครับนี่ใช้ไฟแดงไหมครับเจ๊กไฟแดง
เอาลงเลย ใช้ไฟอ่อนนะ
ไอ้ตรงนี้ความอร่อยของมันนะฮะแล้วตัวเครื่องเทศนี่เอาไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวก็เอาไปทำน้ำราด
ตอนนี้เครื่องกำลังแบบว่าส่งกลิ่นหอมมากครับแล้วกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยมันมันโดดเด้งขึ้นมาเลยครับตอนนี้ชิมกันร้อนๆหน้าเตาหน้ากระทะแบบนี้เลยน้ำราดเป็ดอุ้ยหอม ต้องบอกว่าตอนนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดใกล้ๆกรุงเทพครับนครปฐมนั่นตรงนี้สามพรานเขาเรียกกระทุ่มล้มสิบแปดต้องบอกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเลยเจ้าของร้านเขาบอกไปกรุงเทพบ่อยๆครับห่างไปตรงนี้ห้าสิบเมตรเดินไปแล้วเดินกลับแค่นั้นเองประเด็นคือตรงนี้เนี่ยมีของอร่อยครบเครื่องเรื่องเป็ดนั่นแหละประเด็นคือตรงนี้เลยผมว่าหลายๆคนแถวนี้รู้จักเขาดีครับเจ๊กจ้อ ครบเครื่องเรื่องเป็ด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  <laughs> ครบเครื่องเรื่องเป็ดยังไงไปไปดูกันเลยดีกว่าเสียเวลามา โชว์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 มานี่มาดูดูอ่า นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊กจ้อครับนี่ครับคนนี้นะครับที่เราจะบอกว่าอยากมาดูเรื่องราวของความสุดยอดเขาบอกว่ารสเด็ดสูตรเด็ดเป็ดต้องเจ๊กจ้อไอ้เจ๊กนี่แปลว่าอาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ สี่ห้าสิบปีได้แล้วมั้งประมาณนี้แหละไม่ค่อยได้นับ
สี่ห้า โอ้ ที่ร้านมีมีเบ็ดอะไรมั้งครับ
มีเป็ดย่างมีเป็ดพะโล้มีเป็ดตุ๋นมีเป็ดตุ๋นมะนาวดอง
อืม
ตุ๋นบ๊วย
อืม
ตุ๋นเยื่อไผ่
อืม
ตุ๋นเห็ดหอมครับ
หลายหลายตุนเลย
หลายตุ๋น
ทำไมทำหลายอย่างจังอะ
ก็ถ้าเราย่างเป็ดใช่ไหม
ครับ
อ่าพวกปีกพวกปากพวกเนี้ยเราจะตัดออก
อ่า ครับ
เราก็เอาพวกเนี้ยเอาไปตุ๋นเพื่อที่จะเป็นรายได้ขึ้นมาอีกเพราะเป็ดเราขายถูกเราขายแค่ตัวหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เราจะไปได้ปากสิบบาทได้ขากับปีกอีกยี่สิบบาทแล้วก็จะได้กำไรเพิ่มมาอีกสามสิบบาทต่อตัว
เออ นี่ อันนี้เขาเรียกว่า zero waste คือไม่ทิ้งและอย่างหนึ่งคือ sustain นี่ไปต่อเลย sustainable คืออยู่อย่างยั่งยืนนะครับยาวต่อยอดขึ้นไปเลย
แล้วสับจานเดียวด้วยจานคุณครูด้วย
ล่ะ แล้วก็สับจานเดียวอันนี้โอ้โหนี่สุดยอดครับเสร็จแล้วจานนี้เท่าไหร่ฮะ
สองร้อยสามสิบห้า
ครึ่งตัว
ครึ่งตัว
อ่ามาดูนี่ความน่ากินสีสวยๆแบบนี้ แน่นอน สี่ห้าสิบ ปีเจ๊กได้สูตรมาจากใครครับ
คือไปเป็นลูกจ้างร้านภัตตาคาร
ครับ อ่า
แล้วก็กุ๊กเขาก็จะใช้ไปซื้อพวกเครื่องเทศอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าฮะ
ว่าวันเนี้ยเขาทำเป็ดห้าสิบตัวเขาใช้เราซื้อเครื่องเทศเท่าไหร่
อ่า
แล้วเขาใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่เราก็มาคำนวณเอา
อืม ว่าง่ายเราก็สังเกตเขาทำด้วย
จ้าแล้วก็แอบดูบ้างอะไรบ้างเวลาเขาทำเขาจะไล่ออกสมัยก่อนเขาไม่ให้ดูเขาห่วงวิชา
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อใช่สิ
คนสมัยก่อนห่วงวิชา
อ๋อวางของไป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 เรื่อยไปไปไปอย่างเงี้ยเลยนะตอนนั้นเริ่มต้นคือเมื่อกี่ปีมาแล้ว
น่าเออ สิบสองสิบสามเลยประมาณ
สิบสอง สิบสามนี่ตั้งใจทำงานแล้ว
เพราะว่าเราออกมาจากบ้านออกจากโรงเรียนก็เพื่อที่จะมาทำงานหาเงิน
ครับ
พอเข้าไปเแรกๆเขาก็จะให้ล้างพวกกระเพาะหมู
อ๋อ ครับ
ทำเกี่ยวกับพวกเนี้ย
แต่สูตรต้องแกะเอง
ต้องเอาเอง
ประเด็นเอาแล้วมาถึงตรงนี้กว่าจะเป็นสูตรที่ใช้ทุกวันนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะลงตัว
อายุสิบหกอ่ะเริ่มเริ่มทำเป็นแล้ว
เริ่มขายจริงๆคืออายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มก็มาแหละก็ออกมาขายบะหมี่เกี๊ยว
สิบหก อ๋อ
ออกมาเริ่มทำขายบะหมี่เกี๊ยวเองก็มีหมูแดงเป็ดย่าง
อ๋อ นี่คือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิต
ครับ
นั่นคือเริ่มต้นสิบหกแล้วใช้ชีวิตต่อมาถึงปัจจุบันรวมแล้วประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วสี่สิบกว่าปีได้สิ่งนี้มา
เพราะตอนนี้หกสิบฝาก็สี่สิบกว่าปีแล้ว
อ่างมีกี่สาขาตอนนี้
สาม
สาม
นะ
ที่นี่สาขาหลัก
ใช่
อ่า
แล้วก็มีตลาดเวิลด์
อ่า
แล้วก็ตลาดมั่นคง
วันนี้อยากให้ผมดูอะไรได้บ้างครับ
ดูได้ทุกอย่าง
ดูทุกอย่าง
ทุกอย่างอยากดูอะไรได้เลยเอาเลยเต็มที่ไป
อ้าว งั้นไปดูกันเลยเรื่องราวของเป็ดไม่ว่าจะเป็นเป็ดย่างเป็ดพะโล้มาดูกันว่าเอาเรื่องไหนก่อนดี อ่างั้นเป็ดย่างก่อนเลยครับ
เป็ดย่างไปดูเป็ดย่าง
ได้ครับเจ๊ครับป่าครับ
โอเค
โอ้หอมมากเลย
ต้องให้เขาราดน้ำราดก่อน
เอาเอาอย่างครับ
น้ำราดก่อน
<laughs> มาวันนี้ตรงนี้นะครับมาดูขั้นตอนการเตรียมเป็ดที่เป็ดย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับเริ่มต้นเลยครับเจ๊ครับ
อันนี้เริ่มต้นเราล้างเป็ดจากตรงนู้นมาเสร็จเรียบร้อยนะ
อ่าครับ
มาถึงปุ๊บเราก็จะตัดปีกออก
อ่าตัดปีก
พอตัดปีกตัดขา
ครับ
ตัดปากออก
โอเคงั้นเริ่มนะครับ
อ่าแล้วพอเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้
ตัดปีกตัดขาตัดปาก อ๋อตัดแล้วอันนี้ตัดแล้ว
อ่าอันนี้เรียบร้อยแล้วยัดไส้เราก็จะเริ่มยัดไส้เราก็จะเอาไปยัดไส้อันนี้เครื่องยัดไส้
อ๋ออันนี้ต้องไปฮะยัดไส้อันนั้นเครื่องยัดไส้ใช่ไหมครับ เอามาปั่นรวมกัน มีอะไรบ้างฮะนะ
มีขิง
อ่า
กระเทียม
ขิงแก่กระเทียม
อ่าผงพะโล้
ครับ
น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเต้าเจี้ยว
อ่า
น้ำตาลเกลือป่นซอสฝาเขียวอันนี้ซอสอ่า
ครับซอสปรุงรสซอสฝาเขียวเอามาปั่นรวมกันปั่นหรือทุบฮะ
เอาไปปั่น
เอาไปปั่น
เอาไปปั่นทุบไม่ไหวเยอะ ทุบตายเลย
ทุบไปถึงว่าเราโดนทุบ
ก็ใช้
ยัดไส้
ใช้เหล็ก
อ่าอันนี้ก็มัดเหรอครับ
มา
อันนี้การแทงไปนี่ แล้วก็อ๋อมัดอย่างนี้เลย
เวลานั่นลมมันแรงบางทีมันมันแตกถ้าเราไม่มัดอ่ะ
ครับ อันนี้ขั้นตอนการยัดไส้ก่อนนะการยัดไส้ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ให้มันมีรสชาติ
อ๋อมันซึมข้างใน
อ่ามันถึงให้มันมีรสชาติแล้วมันจะฟาร์มพวกขิงพวกกระเทียมพวกเครื่องเทศพวกนี้
อ๋อ ครับ
มันก็จะทำให้เนื้อเป็ดหอม
โอ้ไม่ได้ทาข้างนอกนะอันเนี้ยไม่เกี่ยวเลยนะ
อ่า มันจะอบอยู่ข้างในมันจะหอมอยู่ข้างใน
อบข้างใน มันจะซึมเข้าไปในเนื้ออย่างนี้นะ
ครับครับจะซึมเข้าไป
เอออ่าอันนี้มัดเลยครับมัดอันนี้ผูกคอเพื่ออะไรฮะ
ผูกคอเพื่อไม่ให้ลมมันออก
อ๋อเป่าลมเป่าเลยพูด
เป่าลม
อ๋อนี่เริ่มเป่านะฮะให้หนังมันพองมาอย่างนี้เลย
อ่าให้หนังมันพอง
หนังมันจะร่อนนะ
อ่าพอแล้ว
อ่าอ๋อการการอุดแบบนี้ถ้าเป่าลมแรงเกินไปก็หนังขาดไหม
หนังแตก
ไม่ได้อีกเหมือนกันอันนี้น้องชายนะครับ
น้องชายมือฝา
โอ้ มือขวา
แล้วก็ไป
<laughs> เรียบร้อยฮะ
ครับก็ไป
ต่อไปเป็นอะไรฮะ
ก็ไปลวกน้ำ
ลวกน้ำอันนี้คือไอ้น้ำลวกมีสองน้ำนะครับ
ลวกน้ำร้อน ใจ
ต้องต้องลวกน้ำไหนก่อนครับ
ลวกน้ำนี้ก่อน
น้ำคืออะไรฮะ
อ่าเนี่ยน้ำนี้ก็มีน้ำส้มมีเกลือ
โอ
แล้วก็มีเหล้าขาวหน่อยเพื่อดับสาบอ่า
้ น้ำส้มสายชูเกลือเหล้าขาวอ๋อต้องดับกลิ่น
อ่าเพื่อดับสาบอันนี้ก็ได้ใส่เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
เพื่อให้หนังกรอบ
น้ำส้มสายชูเป็นหลักๆเลยนะแล้วนี่ใส่อะไรบ้างครับนี่สีผสม
จ้ะ สีผสมอาหาร
อ่า
แล้วก็แบะแซ
แบะแซด้วยอันนี้แหละลอยๆอยู่นี่
ใช่ ขิง
โอ้ใส่ขิงด้วย
เพื่อจะดับสาบแล้วก็เหล้าขาว
เหล้าขาวเองเหมือนกันอุ้ยสองอย่างมีเหมือนกันหมดเลยแต่คนละสีเท่านั้นเองนี่ยังใช้น้ำส้มสายชูแบบนี้ด้วยนะฮะ
มีเหมือนกัน นี่นะ
อ๋อนี่ของแท้ทิพรส
ราดแล้วก็เอาไปผึ่งแดดสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง
แล้วก็ อันนี้หนังตึงเลยนะฮะ
หนังตึง
เอาละเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้ว โอ้ไปพึ่งแดดอย่างนั้นเลย
ฮะ
ก็ทำหมดนี่เลย
ผลนี้
ขบวนการหมดนี่อ่าขอตัวครับขอตัว
บรรยายการยัดไส้ครับนั่นแหละ
ครับ ยัดไปเลยครับ
ยัดเข้าไปนั่นนะกระทุ้งกระทุ้งเข้าไปให้มันทั่วๆนั่นแหละ
อืม ก็ตัวหนึ่งประมาณสองทัพพีนะฮะยัดเข้าไปเต็มๆอันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะฮะมีกี่ขั้นตอนครับ
สามสี่สามสี่ขั้นตอนเลยแหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาไปตากใช่ไหมพอตากเสร็จถึงจะเอาไปย่าง
สามขั้นตอนสาม หลักๆเลยนะ นะครับ อืม
ย่างเสร็จเรียบร้อยต้องเอาน้ำมันมาเพื่อที่จะมาทำน้ำราด
อืม อืม
นั่นแหละ
ถึงจะครบ
ถึงจะครบถึงจะกินได้ต้อง
ครบวงจรเลย
ตั้งแต่แรกขึ้นมาก็วุ่นวายไปหมดเลยไอ้เป็ดย่างเนี่ย
ครับ อืม
มันต้องทำทั้งน้ำยัดไส้มันต้องทำทั้งน้ำราดมันต้องทำทั้งน้ำจิ้ม
นะ ครับ อืม ครับอันนี้หนังหนังร่อนร่อนขึ้นมาครับร่อนร่อนขึ้นมาร่อนร่อนขึ้นมา นี่ อันนี้อันนี้สาธิตนะฮะ
เลิกเลิก นี่แค่สาธิต
ปกติเขาเร็วเอาละครับลาดเลยครับเดือดเดือดอย่างนั้นเลยนะต้องเดือดเดือดอย่างนั้นเลยนะ
เดี๋ยวแล้วหนังมันจะตึง
โอ้ยหนังตึงครับหนังตึงอ้าวใครอยากใครอยากหนังตึงไหมนี่
เนี่ย คือดับสาบมันนะ
อันนี้ดับสาบนะครับหนังตึงแล้วก็ดับสาบเอาละครับแล้วก็ไปตากอันนี้ตากสามชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงอะฮะ
สามสี่ชั่วโมงเลยก็เอาแดดแรงๆวันไหนไม่มีแดดทำไงอะเจ๊ก
ก็ใช้พัดลม
เป่าเลย
ใช้พัดลมเป่า
อ๋อโอเคครับงั้นไปดูย่างกันเลยครับเราฟึดเวลาได้
หลังจากตากมาแล้วใช่ไหมสี่ชั่วโมงเราก็ลงย่างเลย
ครับ เอาลงเลยครับนี่
ลงเลย
ไอ้เตาเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊ก
แปดสิบ
แปดสิบเซน
นาที
อันนี้เป็นแบบเตาย่างเลยนะ
เป็นเตาย่างเป็นเตาย่างเป็ด
อ๋อ ไอ้สมัยก่อนใช้เตาอะไร
สมัยก่อนใช้ถังน้ำมันสองร้อยลิตร
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนั้นเลยแล้วก็เปิดฝาเอาแต่ไฟใช้เหมือนกันไหมอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ใช้แก๊สเตานั้นมันใช้เตาถ่านถ้าถ้าถังน้ำมันใช้เตาถ่าน
อ๋อ โอ้แบบโบราณเนอะอันนี้ใส่ได้กี่ตัวครับเจ๊ก
ครับ อันนี้ใส่ไปแปดตัวแล้ว
แปดตัวใช้ไฟแดงไหมครับเจ๊กไฟแดง
ใช้ไฟอ่อนนะ
ย่างกี่ชั่วโมงครับ
ชั่วโมงกับสิบนาที
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงครบแล้วหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีโดยประมาณเป็ดก็มาแล้วอันนี้นะครับนี่ยกขึ้นมาเลย
โอเค
นี่อ่ะดูสีสิมาดูครับน้ำหยดติ้งติ้งติ้งไงเอาออกหมดเลยใช่ไหมฮะ
เอาหมดเลยนะ
อ่าเอาออกหมดเลยนะครับทีเดียวเลยอันนี้คือเป็ดย่างนะครับที่ได้ที่แล้วนะครับปกติที่ร้านทำเป็ดเยอะไหมครับเป็ดย่าง
วันหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าตัว
เฉพาะเป็ดย่างนะ
เฉพาะเป็ดย่าง
อ่าแต่เป็ดพะโล้เยอะกว่า
ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน สูงสุดต่อวันเอาเป็ดย่างก่อน
ต่อวัน เอาเทศกาลหรือวันธรรมดา
เทศกาลเทศกาล
เทศกาลก็ประมาณพันกว่าตัว
พันกว่าตัว
แต่ว่ามันมันทำช้าเพราะว่าถ้าถ้าเราขายเป็ดถึง ห้าพัน ตัวเนี่ยจะเป็นเป็ดพะโล้ซะประมาณ สี่พัน
สี่พัน
สี่พัน ถึง สามพัน กว่า
โอเค
ที่เหลือก็จะเป็นเป็ดย่างเพราะเป็ดย่างเราจะปิดจ็อบ ประมาณพันหนึ่งมั่งเจ็ดร้อยมั่งเราก็จะไม่ทำละเป็ดย่างส่วนมากอ่ะจะทำไม่ไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ไม่เยอะ
เพราะว่ามันช้ามันเสียเวลาเยอะ
นี่ไม่เยอะนะ พันกว่าตัว
ที่ผ่านมาก็ทำไปอะไรสี่ร้อยกว่ามั้งเมื่อศาสตร์นี้ก็ทำสี่ร้อยกว่าตัวฮะประมาณห้าร้อย
ครับอืมยังไงครับเจ็กจะปาดเลยไหม
ปาดเลย
ได้เลยครับ อันนี้คือที่อยู่ข้างในตอนที่เทเข้าไปใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้ความอร่อยของมันนะฮะแต่ว่าตัวนี้ตัวน้ำเนื้อก็จะเข้ามาคลุกกับตัวที่อยู่ข้างในเป็ดนะครับแล้วตัวเครื่องเทศนี่เอาไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวก็เอาไปทำน้ำราดเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกัน
ดีครับอยากเห็นแล้ว
ไปเข้าครัวเลยไป
ลุยครับ มาครับมาถึงขั้นตอนที่จะผัดในครัวนี่เจกจะทำตัวน้ำราดเป็ด
อันนี้น้ำยัดไส้เป็ดที่เอาออกมาจากตัวเป็ดเมื่อกี้
อ่า นั่นแหละครับเมื่อกี้ใส่น้ำมันลงไปแล้วครับอ๋อต้องผัดด้วยน้ำมันด้วยนะครับตอนนี้เครื่องกำลังแบบว่าส่งกลิ่นหอมมากครับแล้วกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยมันมันมันโดดเด้งขึ้นมาเลยครับตอนนี้แต่ว่ารสชาติจะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น
เติมน้ำเปล่าเอาเป็นกะลอนเลยดีกว่า
อันนี้ อันนี้เอาเป็นแกลลอนเลยนะฮะเจกบอกยังไม่สะใจประเด็นคือมันต้องมันต้องให้เข้มข้นแล้วมันต้องเต็มกระทะ
ตักคนให้หน่อย
คนให้หน่อย มาโอเคครับไม่บอกว่าวนขวาวนซ้ายนะไปทางเดียวกัน
โอเค ได้หมด
<laughs> อ่าสีเขาค่อยๆออกมาอย่างนี้ให้เห็นนะโอ้ครับ
โอเค
นี่เครื่องเทศ อ๋อดูครับ อันนี้ต้องต้มนานไหมครับเจก
เดือดฮะ
แค่เดือดเฉยๆนะ
เอาแค่เดือด
อันนี้ก็เดือดแล้วครับ
เราก็จะเอาออกแล้วฮะไอ้พวกกากมัน
ครับ อันนี้เจกเอาเอากรองออกเลย
ออกเลย
อันนี้กรองหยาบๆหรือกรองละเอียดครับ
กองละเอียดเลย
ละเอียดเลย
เอาออกเกลี้ยงเลยฮะ
เกลี้ยงเลยแล้วที่เอาออกไปไหนครับ
ทิ้งฮะ
ทิ้งอะฮะ มาดูสีครับอันนี้พอกรองออกปุ๊บเริ่มใสนะฮะ
เราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลก่อนอันดับแรก
มาเริ่มปรุงรสกันแล้วครับตอนนี้
เราก็ใส่น้ำตาล
เจกก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วอ่า
น้ำตาลทราย ทราย
กลิ่นขิงนี่ตีจมูกกลิ่นเครื่องเทศตีจมูกกลิ่นเครื่องพะโล้นี่ อุ่นกลุ่นอยู่ในจมูก
ปกติจะใช้เกลือเม็ด
ครับ
ตอนนี้เกลือเม็ดหมดก็เลยใช้เกลือป่น
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรครับนั้น
ซอสภูเขา
ซอสภูเขาไปครับซอสปรุงรสซอสฝาเขียว
อ่าซอสฝาเขียวอันนี้ซอสอ่าอันนี้ซีอิ๊วขาว
อันนี้ซีอิ๊วขาวตามเลยนะครับสองอย่างไปแล้ว
น้ำมันหอยส่วนมากเราจะไม่ค่อยใช้เพราะน้ำมันหอยเนี่ยมันจะบูดง่าย
ไม่ค่อยใช้นะฮะ อ๋อนี่เคล็ดลับของเขานะน้ำมันหอยไม่ใช้อันสุดท้ายนะครับเป็นซีอิ๊วดำอ่าค่อยๆเหมือนตีน้ำน้ำน้ำราดผักเหมือนกันนะ
เหมือนกันคล้ายๆ
คล้ายๆนะ เออ อ๋อสีเข้มแบบนี้เลยครับ รอให้เดือดอีกนิดนึง
อันนี้เป็นแป้ง
ครับนี่ทำให้ข้นนะครับ
แป้งข้าวโพด
ผมก็นึกเขาใช้แป้งมันอย่างเดียวเนาะอ๋อ
แป้งมันอ่ะ
มันคืนตัว
มันมันมันเหนียว
อืม
มันมันกลายเป็นยางยืดไปแต่แป้งข้าวโพดเนี่ยมันทำให้ข้น
อืมครับ อ่า
หาง่าย
ทำให้ข้นแล้วนะครับ อ่าเอาละโอ้ครับ เจกให้ชิมก่อนนะฮะเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือต้องใส่นมข้นจืด
ใส่นมใส่น้ำมันงาก่อน
ใส่นมน้ำมันงา โอ้เข้มข้น แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ
โอเค
อ่าขั้นตอนสุดท้ายครับโอ้ก็เดือดๆอย่างเงี้ยครับใส่เลยแล้วแป้งจะไม่เป็นก้อน เนียนเข้าไปในเนื้อโอ้โหดูครับดูครับดูสีครับ อือหือ นัว
ไม่เป็นกาแฟนะ
เออนี่ใส่ถุงใส่น้ำแข็งไหมเอาไหม
จะจะดูหลอดด้วยขาดหลอดแต่มีหลอดก็เอาเลยอ่าพี่ตังเรียบร้อย
อ้าวผมทำไงดีนั่นแหละครับ นี่นะครับขอบคุณครับเจกชิมกันร้อนๆหน้าเตาหน้ากระทะแบบนี้เลยน้ำราดเป็ด หุยหอม อืม รสชาติเข้มข้นกำลังดีครับหอมหอมอืมเป็ด พอดีเป๊ะ
พอดีมันจะได้น้ำพอดีกระทะหนึ่ง
อืม
พอดีเป๊ะ
อืม อร่อย
โอเค
ตัวเป็ดก็หอมอยู่แล้วด้วยเจอน้ำเป็ดเข้าไป เป๊ะเลยครับอร่อยมากตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากรู้จักกับเจ๊กจ้อเรื่องราวของเป็ดมาเบอร์ไหนดีเจ๊ก
ศูนย์หกสี่ สี่สองสี่ เก้าเจ็ดสี่หกครับ
อ่ะอันนี้คือเป็ดย่างกับน้ำราดเป็ดสุดยอดไปดูอีกเป็ดหนึ่ง
เป็ดพะโล้
ครับลุย อันนี้สุดยอดหอม เข้าเนื้อ
จบ คาแก่
ทั้งหมดนี่เห็นดำๆนี่เขาคั่วแล้วนะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะมีครับ
นะฮะนี่เป็นโป๊ยกักเยอะมาก
ไอ้ลูกกลมๆอะไรก็ไม่รู้เฉาก้อ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ <laughs> นี่เจ๊กยอมบอกหมดเลยนะเจ๊กแบบว่าไม่หวงเลยนะ
ร้อยกว่าบาท ไม่รู้จะห่วงไปทำไม
แน่
<laughs> จริง
อ๋อ
น้ำตาลทรายแดงเราเคี่ยวไปแล้วเมื่อกี้เคี่ยว
มันก็จะออกหวานๆนิดๆเท่านั้นเอง
ครับครับ
ทำไมต้องจุ่มๆครับ
ให้หนังมันสวยให้หนังมันตึง
อ๋อให้หนังมันตึงก่อน
ให้หนังมันตึง
อันนี้ต้มได้ที่แล้วตัวนี้ขึ้นก่อนเลย
โอเคเอาขึ้นก่อนจับเลย
เอาเลยครับเรียบร้อยไปจับเลยโหดูเนื้อฉ่ำมากครับ
ถึงใจถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง